แก้ส้งให้ผัว กำลังสิกินกันละบ่ หรือจั่งใดคะ หือ
บ่ สิลงสอนพี่น้องเอ้ย
บ่ ผมแก้ส้งให้ผัวนะคะ ตาสะแลนเบิ่งไข่ผัวนำบ่
บ่แล้ว
บ่
<laughs> สิไปสะแลนจะได้ไข่ผัว
เซ บัดนี้อีเฒ่าเซ <laughs> อิหยังเกาะ หึ หาเหา
บ่ ได้กินแค่
หาเห็บบ่
ได้กิน
เห็บขึ้นหัวผัวบ่
คังแค มันเป็นคังแคพี่น้อง
บ่ ก็ได้ว่าเห็บหมาขึ้นหัวผัวซะดอก
ผัวคันแล้วก็เลยเด็ดพี่น้อง นั่นแหละ
เมียน่ะบ่ได้คันเนาะ
บ่ เขียว คนคันแม่นผัว ผัดคนเขียวผัดแม่นเมีย
บ่ได้ถามผัวติว่าคิดฮอดเมียเนาะ
บ่ได้ถาม
ถามมึงดู
ข้อยไปสอนเจ้าคิดฮอดข้อยอยู่
คิดฮอด
คือบ่ไปนำข้อยจ้ะ
อ้าว บ่
ข้อยได้จะนา
คันฮู้มึงนะมันสิบ่แล่นโลด
แม่น ไปดีนะ
กำลังอัน
ไปทำอะไรนะ
ซ้ำพอจังบ่เห็นเห็ดหั้นแล้ว
ซวย หากินกับอีแม่นี่จะแม่นว่าซวย ซวยแฮง หากินกับอีแม่นี่
บ่เคยได้คือรวยเนาะ
เคยได้
มีแต่ซวยเลย
จะแม่นสาดว่าซวย
เห็ดออกกะซะคือน้ำก็บ่เห็น
เห็นแต่เอ็นนอนกึ่งดึง
<laughs>
อีแม่งมเบิ่งดู ทำท่างมเบิ่ง เจ้าว่ามันหายแล้วบ่จักแม่
เด้ ยังอยู่นะ
ยังอยู่บ่ ยัง ตั้งหลายมื้อเนาะ
ดีใจแล้ว เราของผัวหาย พี่น้อง
ยังคือเก่าเนาะ
กานาทีพี่น้อง ยังของผัวหาย ไปสอน
เก็บกินแม่ เก็บกินเห็บนะ
หนาวแตก หนาวแตก
เก็บกินเห็บในหัวผัวนะ
อันแต่กี้แต่แม่ยังน้อยแม่ไปว่า อีห้อย อันนี้ลิงอันนี้ หายก็แล้วมันก็ไปเห็นของแม่มีเฮาได้ตะกี้นะ มันก็ไปเงียบเงียบเงียบแตกแสะ มันบ่ได้ขี้เกียจ
เอ้า ลิงปัญหาเฮาเป็นได้แม่
แต่ว่ามันเห็นแม่มันปุบปับปับใช่
เป็นตาซังคือหยังนี่ หวานเนาะ ท่งนาอีเอื้อย
โดย
ไปหาเห็ดได้เห็ดเต็มตา
<laughs> หาปลาเลยปลาเต็มของ <laughs> ถ้าเมือนอนห้องก็มีแต่ผัวคนเดียว
เอ็นบักใหญ่
เอ็นบักใหญ่พี่น้องเอ้ย เป็นบ่ตอด ต่อบ่ตอดก็มาขาย
คอนเทนต์แน่ๆ เขาว่า สิคอนเทนต์คอนดากอิหยัง
โดยพี่น้องเอ้ย บ่ได้คอนเทนต์คอนทัน
เขาสีกันคักๆ นั่นแหละ
แม่น
จบนะ เก็บกินแม่ เห็บนะ เห็บในหัวผัว เก็บกิน
โอ้ย เห็บมันเป็นคางแค
บ่
แตกแสะแสะ
นึกว่าเห็บหมาขึ้นหัวผัว แล้วก็
อ๋อ
ผู้เมียก็เก็บกิน ก้มลงหอมแก้มผัว
เอาข้างนี้ อย่าลืมข้างนี้
ยายทวดหอมแก้มหลานพี่น้อง
ยิงไปสำคัญค่ะ
ในไสกระเป๋าอันโดเรมอนเนาะ เอามาให้ลูกอันหลานกินนะแม่
อะไร
ในกระเป๋าเขาเด้มันมีหยังแหน่
บ่ได้มีหยัง จะมาเกี้ยงกับหมาเดียวกัน กินแต่อยู่โลด
เบิดละบ่
โดย
ก็ได้ว่าบ่เบิดจักเทื่อซะดอก
แตกตกแตกตก
บ่แตกได้คือ
อันสิบ่แตกนะ ได้เห็บ ไข่เห็บ
<laughs>
เห็บหมา อ้าว แม่พ่อ ลูกเห็นในคลิปแม่ อินเดียเด้ มันนวดหัวบัดนี้เลยเส้นเลือดแตก อีแม่พ่อ จะได้เส้นเลือดแต่ผัวไปสิแตกไปสิสากกึกๆ ไปซะ
บ่แตกดอก เฮาเอาโลกของคนลาวมันเคยอยู่นี่
บ่ แบบเขานวดหัวหั้นเด้ จะเข้าไปนวดอีท่าได้แล้วมันสักแล้วเก่งไปเลย ไปถึกเส้นเลือดพี่น้อง ส่วนอีแม่นะถึกแต่เส้นเอ็น
แม่น <laughs>
เอ็นพูคือโลด คันจับไปนะบ่แม่
โดย
แม่นยังบาดนี่
ยา
สิเฮ็ดหยังนะ
ให้ผัวดม
อ๋อ
ผัวเมื่อย
อ๋อ <laughs> ผัวเมื่อยบ่
คนสิเจ้ายังสิซบเจ้า
อ๋อ
เป็นน้ำ
หวานเนาะ
โดย
เอาเสื้อเสร็จแล้วติ
ย่านผัวเพชรเด้
คือบ่เลียออกโลดซะ <laughs> อ้ำ เลียออกโลดให้มันแล้ว
ผัวอยากไปลมพี่น้องเอ้ย อยากหาเห็ดโคก โคกสูง โคกต่ำ โคก
พูดพี่น้องเอ้ย ตั้งแต่โค้งพูด ตั้งแต่เที่ยงพูดเลย อ้อมมาพี้ อ้อมมานี่ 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 อ้อมพี้
ผัวบ่ได้
มานี่ เออ มานี่ก็เลยมานี่นี่ ว่าในลักษณะอ้อมนะ ก็เป็นหอบหนึ่ง
ทำเห็ดออกก็ซ้ำสิเอาเนาะ
ยอมเด้อ อ้าว อีเอื้อยมึงสิดุดอยู่หั่นบ่
มดแดงเนาะ
อีหยังกัด
ไม่ใช่กูบ่มีมดแดง
แมงหมี่เข้าแม่ ไล่มันออก
เนาะ
อย่าให้ตอมได้
แมงหมี่บ่ให้กาย แมงวันบ่ให้ไต่ โตน้อยโตใหญ่ปัดหนีจนเบิด
เข้าวัดแน่ หึ เชิญเข้าวัดแน่เด้อ เบิ่งสังขารเจ้าของนำ
โดย
ไผก็จะมาว่าให้แม่ฉันเด้อ
ค่ะ
แม่ฉันมัก แม่ฉันสิเอา สิมาว่าสงสารผู้ชาย สงสารเด็กน้อย
โอ้ย สามสี่ดอกเต็มเลย พี่น้องเอ้ย น้อยก็บ่ได้ป้อนข้าว <laughs> น้อยก็บ่ได้อุ้มอาบน้ำพี่น้อง เขาเวียกงานการใดแล้วก็
แข็งโลด
โดย
แข็งโลดแม่นบ่
แม่น ดีแต่บ่นอนใกล้เมีย
เป็นแหละ
ครัวไปใส่ละปลาละไม้
แข็งน่ะ
แข็งปลาลำ
มึงเซาเว้าอีเอื้อยไปเอาแยง นี่แหละ แถวนี่แหละ
ลอยพายนะหั่นนะ พาย
เอามาน้ำนะ กูสิกินนี่
เสียงลอยมันเป็นได้ดอกเห็ดปวก
สามสี่ดอกนี่นะคะ
อันแต่งเฮิงเนี่ยได้
เฮ้ย
เด้พูน
บ่จักแนวเฮ็ดดอก
โอ้ย ผงามจะดีได้นะ เจ้าก็เบิ่งไปดอกเห็ด
ถ่ายไปถ่ายทางต่างถ่ายเห็ดก็ได้
เสียยังเมื่ออ่านฝากงานนะ
บ่ได้หยังเลย หาหยังก็บ่พอ
หาแยงก็ที่ได้
แม่
น้องดอกเห็ดปวก
แม่
โดย
อีแม่อย่าสตอ
โดย
อย่าเอาหลานชายเข้ามากินก็ว่าโลด
แม่น กบว่าหาเห็ด บ่คบปลายมากินลูก <laughs> เออ นั่นลอยก็มันกันได้ใช่ไหม
เออ มื้อเช้าเราเก็บบักหลายเด้ในหม้อนะ
เออ เห็น เออ
ดอกงามดีนะแม่เนาะ
เป็นงามดีแล้วดอกเห็ด
แม่
น้อง
ดอกอยู่กะต่ากับดอกอยู่หั่นตัวใดงาม
มันก็ดอกตัวพีละงาม
ใช่
พี่
ฮะ เด้
เออ
แม่สามอยู่ด้ามเสียม
กลัวบ่แม่ ซ้ำด้ามนี่บ่
แม่ อ้าว สามบ่ด้ามเสียมแม่ ด้ามเสียมใด อีแม่สิซี้ตัวใดใส่ตัวใดแม่ ระหว่างเหล็กกับไม้
ไม้ค่ะ
ปื๊ด
อีแม่บ่ได้ แม่ อีแม่ตายพอดี
พี่น้องเอ้ย ไม้อีกแล้วพี่น้อง
บ่ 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 เหล็กก็ว่าเหล็กโลด นางบ่อยากเว้า นางบ่อยากเว้าว่าของผัวนางส่ำด้ามเสียมเหล็ก อ้าว
พี่น้องเอ้ยไม้ได้ว่าความจริงพี่น้อง
นี่พี่น้อง
บ่ได้ว่า
โอ้ ไม้
บ่ได้ว่าขึ้นว่าลงพี่น้อง
มึงสิไปใส่อีกเลย
เอาแยงหัว เอามา
มึงสิเก็บผักติ้ว
เอ้ย มาก็จิตเจ็บ
เอาออกแม่กะต่านะ มีแฮงบ่ ถามผัวดู
บ่ได้จะมีแฮงอยู่
มีแฮง มีแฮงส่ำข้อยกินเจ้าบ่ ถามต่ออีก
มีแฮงส่ำข้อยกินเจ้าอยู่
แม่น
อุ้ย กลัวเลยแม่ เอ้ย ส่ำ
ส่ำกันเพิ่นน่ะ
<coughs> อีแม่
โดย
เวลาอีแม่กินน่ะ กินแนวใดแม่ คืองูเหลือมนี่บ่
แม่น
<laughs> คืองูเหลือมนี่บ่แม่
โดยค่ะ
ลืดลืดลืดเข้าบ่
พี่น้องผู้ใดผู้บ่ทันเคยกินกะฟังแม่ใหญ่เว้าพากย์ให้ฟังเลยพี่น้อง แบบงูเหลือมกินเขียด ไหลเขาลุยลุย
อมลืดลืดเข้าเลยแม่นบ่ เป็นตามีแฮงเนาะ
โดย ก็มีแฮงอะไร
เป็นตาอิ่มปากอิ่มท้อง
แม่น ใจอยากขาดก็หายพี่น้องเอ้ย <laughs> หันใจอยากตายก็ส่วง
บ่แม่นหายใจบ่ออกพุ้นบ่ค่ะ หือ กินแต่ละบาดบ่แม่นหายใจบ่อยากออกพุ้นติ
บ่ ธรรมดา
มือบ่ได้ซาวติ
บ่
ย่านว่า โอ๊ย ซอยแม่แน่ ไว้ชีวิตแม่แน่ ไว้ชีวิตแม่แน่ลูก แม่บ่ไหวแล้ว
แม่ เดี๋ยวเราไปแยง
สิมันขึ้นไปเอาแยงมาสอน มื้อวันศีลสิบ่มีแนวกิน โอเคพี่น้อง กะเป็นเรื่องราวของอีแม่ซอนกับผัว
นี่พี่น้อง ขอบคุณ
พี่น้อง
มีแฮง ขาดกัน 5 มื้อเลยเด้อเนาะแม่ 5 มื้อนี้เด้อเนาะ
เจ้าบ่ได้มานอนใกล้ข้อยจักมื้อเลย จะนับอยู่
ฮะ
5 มื้อ